สวัสดีครับพบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับวันที่ 30 เดือน 1 ปี 2025 ครับพบกับผมเรือชิรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับนี่นะครับ SET Index นะครับปรับลงไป 7.55 จุดนะครับลบไป 0.56% ปิดที่ระดับ 1,335.64 จุดครับมูลค่าการซื้อขายครับ 2.95 หมื่นล้านบาทโดยจำนวนหุ้นที่ปรับขึ้นครับมี 180 บริษัทครับหุ้นที่ปรับลงมี 248 บริษัทโดยปรับลงนะครับตามตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในเอเชียครับโดย sector ที่ปรับขึ้นเด่นนำตลาดครับคือกลุ่มวัสดุก่อสร้างครับ SCC กลุ่ม ICT ครับ ADVANC INSET INTUCH และกลุ่มท่องเที่ยวครับ MINT CENTEL ส่วน sector ที่ปรับลงกดดัชนีครับคือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองครับ Delta Cal-Comp ครับ คราวนี้เรามาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้ครับกลุ่มแรกนะครับ Delta ครับลบไป 4.46% Cal-Comp ลบไป 4.4% ครับโดยหุ้นปรับลงต่อเนื่องครับมีจิตวิทยาลบจากข่าวสหรัฐนะครับเตรียมพิจารณาจำกัดการส่งออกชิป NVIDIA ไปจีนกระทบยอดขายชิปนะครับรวมถึงเซมิคอนดักเตอร์อื่นๆในห่วงโซ่อุปทานครับโดยวันนี้นะครับราคาหุ้น Delta เนี่ยลดลงไป 6 บาทนะครับกระทบ SET Index ครับ 6 จุดเลย กลุ่มต่อมานะครับ MTC นะครับลบไป 1.12% สวัสด์ลบ 3.25% ติดล้อลบไป 0.57% ครับโดยหุ้นกลุ่ม Finance นะครับปรับลงจากความกังวลดอกเบี้ยลงช้านะครับกระทบต้นทุนเงินทุนจากการกู้ยืมครับหลังเฟดเนี่ยมีติ้งมีมติคงดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.5% นะครับตามเดิมและส่งสัญญาณครับไม่รีบลดดอกเบี้ยนั่นเอง กลุ่มต่อมาครับ OSP นะครับลบไป 2.84% CBG ลบไป 1.39% ครับโดยหุ้นกลุ่มเครื่องดื่มนะครับราคาเนี่ยปรับลงเป็นวันที่ 3 ติดต่อกันนักวิเคราะห์นะครับทยอยปรับลดคำแนะนำและราคาเป้าหมายกังวลกระแสสงครามนะครับราคากดดันมาร์จิ้นและกำไรของผู้ประกอบการในตลาด Energy Drink ครับ ต่อมาครับ INSET ครับบวกไป 2.17% นะครับวันนี้โดยทีมกลยุทธ์ KSS นะครับคอมเมนต์นักลงทุนเนี่ยเข้าเก็งกำไรจากข่าว TikTok ครับขอรับการส่งเสริมลงทุนจาก BOI นะครับเพื่อลงทุน Data Center มูลค่า 1.26 แสนล้านบาทนะครับโดย INSET เนี่ยมีโอกาสได้งานนะครับ Subcontract เนื่องจากเป็นผู้รับเหมาที่มีประสบการณ์ในการสร้าง Data Center มาก่อนครับ สุดท้ายนะครับมินนะครับวันนี้บวกไป 1.25% ครับโดยมินนะครับคาบกำไรปกติ Q4 นะครับปี 2024 นะครับโตเด่นบวก 14% นะครับ year on year 8% Q on Q จากแรงหนุนธุรกิจโรงแรมทั้งในยุโรปไทยและมาลดีฟครับขณะที่นักท่องเที่ยวในมกราคมปี 2025 นะครับเด่นนะครับคาดจะมีโมเมนตัมทางบวกต่อรวมถึงข้อมูลสำนักตรวจคนเข้าเมืองนะครับสิ้นสุดวันที่ 29 มกราคมปี 2025 ครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยประจำวันอยู่ที่ 1.46 แสนคนครับทำให้ 1-29 มกราคมปี 2025 ครับยอดรวมอยู่ที่ 3.42 ล้านคนนะครับ ค่าทั้งเดือนมีโอกาสมากกว่า 3.7 ล้านคน ซึ่งเป็นระดับเดียวกันกับปี 2019 ครับ เป็นบวกต่อหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวที่ราคา under value ครับ เราแนะนำ buy Mint นะครับ ที่ target price 38 บาทครับสำหรับวันนี้เก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ